พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้เป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นัดแรกนะครับก็เลือกประธาน ไปเรียบร้อยแล้วเราได้ประธานเราได้รองประธาน ตาม ที่ตกลงกันไว้นะครับแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ หมอชลน่านครับ หมอชลน่านไม่สมควรที่จะมีอารมณ์ ไม่สมควรที่จะเป็นคนขี้โมโหนะครับ ก็คือว่า ในการยกมือไม่ใช่ยกมือดิในการเสนอ ผู้ที่จะมาเป็นรองประธานสภาคนที่สอง ก็คือคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน หมอชลน่านคิดว่าคนที่จะเสนอก็คือเลขาพรรคก้าวไกล นึกออกไหม เลขาพรรคก้าวไกลก็ต้องมาเสนอ คุณพิเชษฐ์แต่คนที่มาเสนอกลับเป็นเลขาพรรคประชาชาติ พลตำรวจทวี หลังจากนั้นหมอชลน่านก็เดินปี่มาจากล็อก ของพรรคเพื่อไทยเดินมาพรรคก้าวไกลครับ แล้วมาต่อว่า เลขาพรรคก้าวไกล ว่าทำไมไม่เสนอ คนของพรรคเพื่อไทยมันมีปัญหาอะไรเหรือเสนออะไรแค่นี้ก็ได้ ปุ๊บ มาด่าเสร็จแล้วก็เดินกลับ สร้างความมึนงงกับ พรรคก้าวไกลสมาชิกสสที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ปรากฏว่า หมอชลน่านแม่งเข้าใจผิด เพราะว่าเขาตกลงกันไปแล้ว เขาตกลงกันแล้วนะครับระหว่างสามพรรค จะเป็นงูกินหาง พรรคก้าวไกลเสนออาจารย์วันนอร์ ซึ่งเป็นพรรคประชาชาติ แล้วหลังจากนั้น พรรคเพื่อไทย ก็เสนอพรรคก้าวไกล ใช่ไหม แล้วจากนั้นพรรค ประชาชาติก็เสนอ พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเสนอพรรคก้าวไกล พรรคประชาชาติเสนอพรรค เพื่อไทยเขาคุยกันเป็นอย่างนั้นครับ หมอชลน่านแม่งไม่รู้เรื่อง เป็นหัวหน้าพรรคยังไงว่าไม่รู้เรื่องเขาตกลงกันแบบนี้ เลขาพรรคเพื่อไทยต้องเดินไปขอโทษเลขาพรรคก้าวไกลครับ เลขาพรรคก้าวไกลก็บอกว่า ก็ผมก็ไม่รู้ผมก็งงนะครับอยู่ๆก็เดินมาด่าผมด่าผมแล้วก็เดินกลับไป งานนี้มันไม่โอเคนะยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะยังไม่ได้ร่วมรัฐบาลกันเลยนะ มันไม่ต้องเดินไปต่อว่าต่อขานอะไรกันมากมายวะ มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยอ่ะ คือจะเป็นนักเลงจะเป็นอะไรกันวะในสภาคนเขาจับตาดูอยู่นะเว้ย เขาจับตาดูอยู่ คือไม่ต้องไปโชว์ฟอร์ม show off อะไรกันให้มากมายหรอกครับ เอาจริงๆ แล้วสิ่งที่ควรทำก็คือหมอชลน่าน ต้องไปขอโทษเลขาพรรคก้าวไกลเขา ไปขอโทษเพราะมันเป็นข่าวออกมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับพรรคเพื่อไทยเลย จริงๆ นะครับ แล้วเลิกกันทีเหอะที่ยืนกันมาไขว้มือมั่งมาหัวใจมั่งเลิกกันทีครับถ้าใจแม่งไม่ใช่ใจมันไม่ได้ เอาคู่ผัวตัวเมียดีกว่า ที่แม่งลงเฟซกันเนี่ยแหละ ที่แม่งถ่ายรูปคู่อีอ๋ออีอ๋อรักกันปานจะแปะแหกตูดดมอ่ะ 90% ครับไอ้คู่เนี่ยผัวเมียคู่นี้มีปัญหาครับ ถึงต้องมาลงเฟซ ส่วนไอ้คู่ที่ไม่มีปัญหาเขาไม่จำเป็นต้องมาลงเฟซหรอกว่าตัวเองรักกันเขารักกันอยู่แล้ว เขาต้องมาประกาศให้ชาวบ้านรู้ได้ไง ประกาศให้ชาวบ้านรู้ทำไม นึกออกไหม กรณีนี้เหมือนกันโหทำเป็นแบบไขว้มือยิ้ม หัวใจโอ้เลอะเทอะเลอะเทอะเปื้อนใจแม่งไม่ได้ แม่งมือจับอยู่ถือมีดข้างหลังมึงหันไปกูฟันเลย อย่ามาสร้างภาพอย่างนี้เลยครับเอาให้มันพอ สมควรพอประมาณดีกว่าเพราะการเมืองมันเป็นเรื่องของการต่อรองอำนาจทั้งนั้นแหละครับมันเป็นผลประโยชน์ ร่วมกัน ก็แค่นั้นแหละครับมันไม่ได้มีอะไรหรอกครับอุดมการณ์มันส่วนอุดมการณ์ อุดมการณ์มันแปรเปลี่ยนได้ ถ้าผลประโยชน์แม่งมากกว่า อุดมการณ์ก็เปลี่ยนได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา และตอนนี้ผมก็จะแนะนำพรรคก้าวไกลนะแนะนำสสพรรคก้าวไกลทุกคนนะ นิ่งๆเงียบๆอย่าพูดมาก ไม่ต้องมาพูดหรอกเรื่องเปลี่ยนวันชาติไม่ต้องมาพูดหรอกเรื่องนิรโทษกรรมไม่ต้องมาพูดหรอกเรื่อง ปฏิรูปกองทัพไอ้เรื่องที่มันหมิ่นเหม่พวกเนี้ยอย่าไปพูดครับเพราะตอนนี้มันอยู่ในขั้นต่อรอง อีก10 วันเนี่ย ที่สวจะเป็นคนยกมือ ให้คุณพิธาเนี่ยอย่าไปพูด สงบปากสงบคำ นะและไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายไม่ต้องออกมาโวยวายไม่ต้องออกมา นายกหนึ่งไม่ต้องออกมาเขาไม่ฟังพวกคุณหรอก พวกสวเขาไม่สนใจพวกคุณหรอก เข้าใจไหมให้เงียบ แล้วพอได้เป็นนายกเมื่อไหร่นะครับ ค่อยทำตามที่ตัวเองต้องการ จะพูดเรื่อง112วันละ10 รอบก็พูดไปเป็นนายกแล้วจะพูดปฏิรูปกองทัพยุบกองทัพ ยุบแม่งนายพล ก็ยุบไป จะนิรโทษกรรมให้ใครก็พูดไปให้เป็นนายกก่อนนะครับตอนนี้เงียบๆระวังไว้เพราะว่าคนที่เสียผลประโยชน์คนที่ไม่อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลก็คือพวก นักธุรกิจพวกทุนใหญ่ๆทุนใหญ่ๆไม่อยากให้เพราะว่า กลัวว่าจะเสียผลประโยชน์ส่วนไอ้ทุนเทาจีนเทา ไทยเทาอะไรอันนี้เขาไม่ชอบอยู่แล้ว นะ เขาก็กลัว พอเขาจะเสียผลประโยชน์เขาก็ไม่อยากให้ก้าวไกลเป็นหรอกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวเองค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับและในการเป็นรัฐบาลชุดนี้นะค่อยๆทำค่อยๆทำและทำผลงานให้ปรากฏ แล้วพอสมัยหน้าก็จะได้เป็นรัฐบาลอีกเชื่อผม ตอนนี้สงบเสงี่ยมเจียมตัวไปก่อน อย่าเพิ่งพูดจาปราศัยอะไรมากๆอย่าช่างพูดให้เงียบ แล้วไปต้องชูสำน้ำสำนิ้วไปชูทำหอกอะไรวะแต่งชุดขาวเต็มยศไปชูทำหอกแล้วไม่รู้ภาพจริงภาพปลอมก็ไม่รู้ fake news หรือเปล่าไม่รู้ถ้าเป็นภาพจริงนะไม่โอเคเลยอย่ามาสนุกครับการเมือง ไม่ได้เรื่องสนุก นะการแต่งชุดขาวเต็มยศไม่ใช่เรื่องสนุก ที่จะไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไปทำอะไรตลกขบขัน ไม่ใช่นะ ต้องสำรวมหน่อย นะครับ แล้วก็ระมัดระวังหน่อยครับหมอชลน่านเพราะว่าผมเข้าใจท่านอึดอัดเพราะท่านเป็นหัวหน้าพรรค แบบว่าไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสินเด็ดขาดแต่พรรคอื่นๆเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทยเขาเป็นอย่างนี้ครับหัวหน้าพรรคเขาก็ต้องฟังลูกพรรคฟังกรรมการบริหารพรรคฟังผู้ใหญ่ในพรรค นึกออกปะ มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับเราก็เป็นหัวหน้าพรรคแล้วเดี๋ยวเราก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแล้วโอ้โหก็สุดยอดแล้วได้มาถึงขั้นนี้นะหมอชลน่านนะ เอาความรู้ความสามารถเอาความดุดันเอาความหัวเสียไปลงในเนื้องานในการเป็นรัฐมนตรีดีกว่าและทำให้แม่งดีทำให้แม่งเจ๋ง นั่นแหละครับจะเป็นกู้ชื่อพรรคเพื่อไทย กลับมาได้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมครับจะผิดบ้างถูกบ้าง ก็แล้วแต่ผู้ฟังแล้วกันยังไงก็มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตาราคา590 บาทครับค่าส่งฟรี สำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธิราช รุ่น666 ปีทวีโชคนะครับ ก็บูชาได้นะครับรุ่นนี้จ่าสิบเอกดร.ทวีบุรณเขตท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติวัย 91 ปีบรรจงสร้างอย่างสวยงามมากๆเลยมีหน้าตัก 5.9 นิ้วหน้าตัก 9 นิ้วหน้าตัก 12 นิ้วครับสอบถามรายละเอียดได้แล้วก็มีเหรียญครับราคา 290 บาท ก็ติดต่อมาได้ครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย add ไลน์ก็ได้ครับไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะ ถ้าจะสนับสนุนผมไปสู้คดีก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นเช่นกัน นะครับท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็ช่วยกดติดตามผมด้วยครับถ้ากดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ผมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองนะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ เมื่อกี้ออกกำลังกาย มาวิ่งรอบหนึ่งเป็นทุ่งนา สงบมากนะครับย้ายจาก ป่าช้ามาทุ่งนาบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ และพระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน